และเดี๋ยววันนี้กูจะมาลองทำเนื้อ wet age กับเครื่องปรุงมาม่า Ghost Pepper ซึ่งกูได้ยินเขาล่ำลือกันมาว่าเป็นมาม่าที่เผ็ดอันดับต้นๆของโลกกูอยากรู้เหลือเกินว่ามันจะเผ็ดจริงหรือแม่งแค่โม้วะโดยในขั้นตอนแรกกูจะนำเครื่องปรุงมาทาให้ทั่วตัวเนื้อ และจับยัดลงไปในถุงซีลสูญญากาศ vacuum ให้เรียบร้อย และจากนั้นค่อยนำไปบ่มในตู้ dry age เป็นเวลาสามวันเต็ม
Few moments later.
สามวันผ่านไปไวเหมือนโกหกขอเดาว่าตอนนี้ผงปรุงรส Ghost Pepper น่าจะค่อยๆซึมเข้าไปอยู่ในทุกอณูของตัวเนื้อ ribeye ก้อนใหญ่ยักษ์และด้วยความที่เนื้อ ribeye ก้อนนี้ค่อนข้างจะหนามากกูเลยจำเป็นต้องใช้เทคนิคการ reverse sear คือการที่เอาเนื้อไปอบและค่อยนำมาย่างต่อในกระทะเพื่อให้ความสุกนั้นเข้าไปถึงตัวเนื้อด้านในและเพื่อให้ด้านในของตัวเนื้อนั้นได้ความสุกแบบ medium rare และในวันนี้กูจะลองเอาเนื้อ ribeye ก้อนโตชิ้นนี้มาแดกคู่กับมาม่า Ghost Pepper และ on top สุดท้ายด้วยไข่ลวกแบบฉ่ำๆ
มาครับ เนื้อ Dry Aged นะฮะมาม่า Ghost Pepper นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นมาม่าที่เผ็ดอันดับต้นๆของโลก เดี๋ยวมาลองดูกัน โคตรดี รสชาติของไอตัวเครื่องมาม่านะมันเข้าไปในตัวเนื้อนะครับทำให้เนื้อมันมีรสชาติหอมของพริก Ghost Pepper นะฮะคือเรียกได้ว่าหอมมาก และความเค็มก็ซึมเข้าไปถึงข้างในจากการที่เราได้บ่มมาเป็นเวลาสองวัน โอ้โห โคตรอร่อย